สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้มา พูดในเรื่องของการท่องเที่ยว แต่เราจะมารีวิวนี่เลยครับ เต็นท์ใหม่ของช่องเรานะครับ เนื่องจากว่าช่องเรา เต็นท์มันเล็กไปสำหรับพวกเรานะครับ ก็คือมันติดที่คุณพ่อเนี่ยแหละ คุณพ่อนอนแล้วมันติดขา ด้วยด้วยความยาวของมันนะครับ ก็เลย นี่เลยสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ชื่อรุ่นว่า Lagoona Og สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ล่าสุดเลย นี่เพิ่งมาเลยนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากเพจสนามเดินป่านะครับ สั่งวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ของมาถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา ของมาถึงเร็วมากนะครับ นี่สั่งนี่มาจากกรุงเทพนะครับ แล้วมาถึงเชียงใหม่นะครับ จากเพจสนามเดินป่าเลย นะครับ ส่วนข้อมูลวัสดุกับคุณสมบัติของเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไว้ใต้คลิปของเรานะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างละเอียดเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกางให้เพื่อนๆดูก่อนครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน เอานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ เราจะเปิดความพร้อมๆกันเลยกับ Lagoona OG สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โว้ว อันนี้ก็จะเป็น พวกเสาเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นสมอ อ๋อ นี่ไม่ใช่ละ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคุณแม่
ฟลายชีต
อันนี้ไฟชีต แล้วก็นี่คือตัวเต็นท์นะครับ เลย เป็นไร โอเค โอเค นี่นะครับ จุดสังเกตของเต็นท์เนี่ยมันดีตรง ข้างหน้าก็จะเป็นรูปโลโก้คุณแม่ ข้างหน้าจะเป็นรูปโลโก้ให้เราสังเกตง่ายๆเลยว่าถ้ามีโลโก้คือจะเป็นข้างหน้าเต็นท์นะครับแล้วก็นี่เลยที่ชอบ ก็คือ ที่เก็บหัวกะโหลก เป็นแบบซับซับ support เป็นฟองน้ำ support หัวกะโหลกอย่างดีนะครับสวยอะ นี่หัวกะโหลกนี่หัวกะโหลกจะเป็นสามทางอย่างนี้นะครับ ใช่ก็ได้แต่นี่ก็เป็นถุง support หัวกะโหลก
เจ๋งอะเนาะ
มีฟองน้ำหูใช่ใช่ จะดีตรงเนี้ยป้องกันหัวกะโหลกแตกกระแทก
กันกระโหลกแตก
การกะโหลกแตกสวยด้วย นี่เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยครับเห็นไหมเห็นไหมคุณแม่
เออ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 
โอ้โห เป็นไง ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับ เสาก็จะเป็นเอ่อ มี เสา A เสา B เสา C แล้วก็เสา D นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สังเกตกันแบบไหน อันนี้ก็ยังแบบ ยังไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือแบบเรียวมาก เรียวสุดๆเลย อ่า นี่ อันนี้สังเกตง่ายนะครับเป็นเสาเทเลสนะครับต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยนี่นะครับเพราะว่าสังเกตง่ายๆเลยจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนเสาอื่นนะครับ เก็บไว้ก่อน คราวนี้นี่คือสำคัญ ก็จะมีอยู่ มีอยู่ห้าชุด ครับอันนี้เรามาดูเสาบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสา A นะครับยาวสุดเลยสังเกตง่ายจะอยู่ตรงกลางครับตรงกลางเต็นท์เลยเป็นเสาคานกลาง อันนี้เป็นเสา B เสา B จะอยู่ตรงจั่วนะครับ เสา B อยู่ตรงจั่วเอ่อหน้าหลังนะครับ ข้างหน้าสองแล้วข้างหลังเต็นท์สองนะครับ ส่วนเสา C เนี่ยก็จะเป็นจั่วเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่ตรงกลาง จะอยู่ตรงกลางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราวางก็จะเข้าใจอีก แต่นี่คือเสา D เสา D จะให้มาหกตัวนะครับก็คือเป็นเสาของเขาเลยก็คือเป็นเสาเต็นท์เลยนะครับ เป็นเสาเต็นท์เลยหกตัว แล้วก็อีกสี่ตัวนะครับจะเป็นเสา tarp เสา tarp นะครับสวยงาม สีแบบสวยเลย นะครับ มาแล้วเราจะมาดูกัน ที่สมอนะครับสมอ เขาให้มายี่สิบสามตัวนะครับลองนับดูก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามครบนะครับ เขาให้มายี่สิบสามตัวแล้วก็ชุดนี้จะให้มาหกเส้นหนึ่ง สองสามสี่ ห้าและหก ส่วนชุดนี้จะให้มาสิบเส้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะครับครบ ครับอันนี้ก็วาง รูปแบบให้ดูแล้วนะครับคร่าวๆว่านี่คือการวางวางเสาก็จะประมาณแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยด้วยแล้วจะจะได้รู้ว่า มันง่ายต่อง่ายขนาดไหนขนาดเด็กๆก็ยังต่อได้เลยครับ เดี๋ยวเรามา ต่อกันเลยแต่มาดูการวางก่อน จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ยาวสุดคือเสา A แล้วเสา A เนี่ย จุดสังเกตอีกนิดนึงครับ จุดกึ่งกลางของมันจะมีอยู่สองอันอย่างนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราถ้าเราสอดเข้าไปนะครับ ถ้าเราสอดเข้าไปมันจะอยู่ประมาณนี้มันจะแทบพอดีเลยครับ
อืม
ที่เขาทำมาให้โอเคมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะครับ เลย ครับ พอกางโครงสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกางหลังคาไฟชีตกันนะครับ ไปดูกัน นี่จะเป็นยางยืดนะครับแล้วก็เราก็ตอกสมอเพื่อยึด เพื่อให้มันตึงๆน้ำฝนเวลาตกลงมามันจะได้ไม่โดนตัวเต็นท์ข้างในนะครับ โอเค ทุกมุมนะจ๊ะ โอ้ดินแข็งมากอ่ะ โอ้ถือว่าเขาทำมาโอเคมากเลยเนาะ
อืม
ครับ เดี๋ยวเราจะมากาง terrace กันนะครับ ซึ่งเสา terrace เนี่ยเขาให้มาแค่สี่เสา นะครับ ก็จะกางได้แค่ ด้านหน้ากับด้านข้างข้างในข้างหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะ กางทั้งหมดก็ต้องไปซื้อเสามาเพิ่มอีกสองเสา นะครับ แต่เพื่อนเพื่อนสมาชิกคนไหนที่มี เต็นท์สำรองก็น่าจะมีเสา terrace อยู่แล้ว ก็เอามากางร่วมกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมากางกันดู ตีตุ๊กแกออกก่อน รูดเสียบ ครับ ตอนนี้เราก็กาง terrace เสร็จแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็ หาเสา terrace มาอีกหนึ่งข้าง จริงๆมันต้องดึงเชือกนะครับ มันต้องดึงเชือก ทุกมุมเลยนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ เพื่อความแน่นหนา ต้องดึงเชือก ขึงเชือกทุกมุมนะครับ มันจะมีอยู่ นี่นะครับ
อือฮึ
ก็มีอยู่หกมุม ก็ดึง
แล้วก็มีหน้าต่างด้วยนะ
แล้วก็มีหน้าต่าง ขึงมุมนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็หน้าต่างก็ขึงด้วยนะครับ แต่วันนี้เราขอไม่ขึงนะครับ เราจะรีวิวให้ดู แล้วก็รูดซิป อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับ รูดซิปทั้งสองด้าน ตีแจ
หน้าต่างมีอยู่สามบาน
สามบาน แล้วก็เอาเชือกขึงนะครับ เชือกขึง นี่ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นมุ้ง
อืม
โปร่งโล่งสบาย
มาดูมุ้งสิมุ้ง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 
บอกเลยว่าสองชั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของฝนตกเลย
อือฮึ
นี่ แล้วก็ม้วนได้ ผมขออนุญาตม้วนแบบ ลวกๆเร็วๆเนาะ ม้วนแบบลูกเสือชาวป่า ม้วนให้ดูนะครับ จริงๆม้วนให้มันเป็นระเบียบมากกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับ จะม้วนแบบนี้ก็ได้ถ้าอากาศ ร้อนๆเนาะคุณแม่เนาะ อย่างนี้ หรือถ้าถ้าฝนตกก็กางอย่างที่ผมพูดนะครับ มีอยู่สามด้านนะครับ หนึ่ง แล้วก็ข้างหลัง
แล้วก็ข้างนู้น
ข้างนู้น
ไปดูสิ
ข้าง เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆเลย อ่ะ ให้เพื่อนดูรอบๆ
อ่าด้านนี้มี terrace
จ้าเอ๋ นะรอบๆเลย เดี๋ยว เราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันเลย มาดูข้างในกัน
เอาไปพร้อมกันเลยนะ ไม่เห็นเหมือนกัน
อันนี้จะให้ดูเป็น นี่นะครับ ก็สวยงามเลยเป็นโลโก้ของสนามเดินป่านะครับลากูน่า สวยมาก อันนี้เป็น Lagoona OG รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะจ๊ะ เปิดไปดูเลย นี่ก็จะเป็น เป็นมุ้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูข้างในเนาะ
เข้าไปข้างใน
มันมีมุ้ง อ่ะ เข้ามาเลยครับ เปิดให้มัน ปึ๊บ เปิดให้มันสว่างก่อน
เปิดอันนี้ไว้เลยอ่ะ
นี่
อ๋อ เปิดสว่างได้
อันนี้ก็เป็นมุ้งอีก ข้างหน้าก็เป็นมุ้งอีกนะครับ แล้วก็พับเข้าข้างใน นี่ มุ้ง สองข้างเลย นี่สองข้างเลยนะจ๊ะ ก็อากาศก็โปร่งโล่งสบายนะครับ โปร่งโล่งสบายเลย ครับเข้ามาดูข้างในก็ได้เลย เมื่อกี้เราบอกแล้วครับว่ามันมีมุ้งมีอะไรทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราม้วน ม้วนให้ดูข้างในว่าดูความปลอดโปร่งมันนะครับ โปร่งมาก นี่ มีตรงนี้ด้วยนะ ฮ่า ยัง หายใจไม่ออกยังไม่สบายไม่พอ นี่ครับผม มีมุ้งตรงนี้ให้อีกครับหนึ่งฝั่ง ตรงนี้หนึ่งฝั่งแล้วก็ทำไป เพื่อความโปร่งโล่งสบาย เยอะมากบอกเลย ม้วนเก็บไว้นะครับ ก็
อือฮึ
จะโล่งสบายขึ้นไปอีก
อันนี้ห้องห้องหน้าเนาะ
ห้องข้างหน้าจะนอนก็ได้หรือไว้ทำงานก็ได้
นะฮะ มี ประตูสามด้านด้านข้าง
ครับ ใช่
ด้านหน้า นะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งเนาะ
ใช่แล้ว
อือฮึ กว้างมาก
คือเนี่ยความสูงคุณแม่เนาะความสูงแบบยืนได้สบายเลย ยืนได้สบาย
เข้าสูงเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบพอดีแล้วก็เนี่ย โอ้ยคนสูงร้อยแปดสิบก็ยังได้เลย
อืมได้
แบบสบายๆเลยครับ อาจจะ
กว่าจะถึงคานอ่ะ
ร้อยเก้าสิบอาจจะก้มนิดๆแล้วก็มีตัวแขวน
แผนโคมไฟ
แขวนโคมไฟข้างหน้า คือตัวเก่าเราไม่มีเนาะ ตัวเก่าเราไม่มี
มีนะ
มีข้างในแต่ตัวเก่าเราไม่มีข้างหน้าที่เราเคยคุยกันอยู่แต่นี้มีให้หมดนะครับนี่
อือฮึ
สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมมีมุ้งให้ด้วย
อันนี้ฉากแบ่งห้องตรงกลาง
ใช่ แบบห้องกลางเพราะว่าจะมีห้องอีกหนึ่งห้องอยู่ข้างใน
เปิดได้เลย
ชุ่ม จะเปิดทั้งสองเลย ขออนุญาตยังไม่ม้วนนะครับ
อือฮึ
จะได้เข้าไปดูกัน เข้ามาเลย
เข้ามา
ไอ้เปิดให้แสงเข้านิดนึง
<laughs> แสงเข้ายังไงอะ คือ
แสงเข้าไม่ได้เพราะเราไม่ได้เปิดหน้าต่าง
ข้างนอกก็ไม่ได้เปิดปะ
เอาเอาประมาณนี้
อ่ะแสงเข้าด้านนี้ ด้านนี้ อือฮึ
นี่อันนี้เปิดหน้าต่างไว้ นี่นะครับ
อือฮึ
อ่ะก็ให้ดูสองแบบเลย ถ้าแบบเปิดหน้าต่าง
อืม
ก็จะเห็นวิวข้างนอก แล้วก็มีมุ้งสองชั้น
อืม อืม
เนาะ ส่วนถ้าไม่ปิดหน้าถ้าปิดหน้าต่างก็จะประมาณนี้ก็คือเวลาฝนตก ก็จะมีมุ้งระบายอากาศอยู่ครับอากาศก็จะเข้าข้างล่างขึ้นมา ดีมาก
ด้านบนมี
ด้านบนก็มีมุ้ง ด้วย
เหมือนเดิมระบายอากาศข้างบน
เหมือนเดิม คือข้อแบบมาโอเคมากเลยสำหรับแบบครอบครัวเลยเป็นครอบครัวเลยนะครับ
อืม
คืออยู่สบายฝนตกก็ไม่ต้องกลัว ลมโล่งๆโปร่งสบาย ยิ่งยุงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยถ้าถ้าไม่เปิดประตูคาแบบทิ้งไว้ขนาดนี้นะครับ มิดชิด ขออนุญาตนะ
อือฮึ
ประมาณนี้ นี่
มีที่เก็บของด้วยปะ
ที่เงียบของแล้วก็มีทั้งสองด้านเลย
มีไหม อ๋อ
คือที่ห้อย
ที่แขวนไฟ
แขวนไฟนะครับ
อือฮึ
เปิดให้ดูให้หมดเลย
อืม
จึ๊บ จึ๊บนี่ครับผม
อืมอ่ะ อ่ะ
สองชั้น แล้วก็มีนี่ มีที่เก็บ โทรศัพท์มือถือ
เก็บของ
ที่เก็บสายชาร์จหรือที่เก็บกระเป๋าสตางค์หรืออะไรก็ตาม
อืม คือบางคนบอกว่ามันไม่น่าจะได้ใช้งานแต่มันได้ใช้จริงๆ
มันได้ใช้ครับ มันได้ใช้
อืม
เราได้ใช้จริงๆอ้าวเด็กๆเข้ามาแล้ว
ได้ใช้จริง ข้างนอกก็มีนะจริงๆอันนี้คือข้างนอกก็มี
นี่มีข้างนอกด้วย
ด้านนอก
แล้วนี่
แล้วก็มีสองด้าน
จุด ครับ
ด้านนี้ด้วย
และก็ตรงนี้นะครับที่คุณพ่อชอบแล้วก็อื่นเข้าคือมันมีที่อ่าสอดสายไฟเนาะ จากด้านนอกไอ้ของข้ารูดใส่จากซิปด้านนอกนี่ซิปด้านนอก อันนี้เอาไฟออกจากนอกเต็นท์หรือว่าจาก ข้างในเต็นท์ออกได้นะครับ แล้วก็เข้าไปในตัวห้องนอนก็ได้อ่ะขอข้าวลองรูดซิป นี่ ชึบ แล้วก็หลอดไฟสายไฟเนี่ยจาก power box นะครับ คือได้เลย เพราะว่าปกติบางตัวมันไม่มีเนาะมันต้องหาที่หลอด แต่นี่เขาทำให้เลยนะครับ เข้าใจ camper จริงๆแย่ครับ คราวนี้เราจะมาลองอ่า ปูกับเตียงลมดูนะครับว่า จะขนาดเต็มพื้นที่หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเตียงลมก็
ที่นอนลม
ที่นอนลมที่นอนลม
เออ
นี่เลย
ขนาด
ขนาดเอ่ออยู่ที่นะครับ เมตรสามสิบเจ็ดกับเมตรเก้าสิบเอ็ดนะครับ ส่วนสูงระดับพื้นขึ้นมาก็ ยี่สิบห้าเซนติเมตร
กว้างเมตร
กว้างเมตรสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ยาว
ยาว
เมตรเก้าสิบเอ็ด
อือฮึเมตรเก้าสิบ
ครับ แล้วก็สูงจากพื้นมาก็ ยี่สิบห้าเซนติเมตร
ความสูงของที่นอนเนาะ
ครับ
แต่คราวนี้เราซื้อมาสองอัน เพราะว่า
ใช่แล้ว
นอนสี่คน ลองดูซิจะโอเคไหม
นอนสี่คน ก็ เรามาดูกันว่ามันจะเต็มหรือเปล่า อันนี้ก็ลองสูบลมดูแล้ว แล้วก็เอาเตียงลงมาใส่ดู อุ๊ย มันพอดีเลยครับ มัน
ที่นอนล้ม
มันอาจจะเหลือตรงนี้นิดหน่อยก็อาจจะเป็นที่เก็บของ
กระโดดไม่ได้แม่
เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าได้เลย
แม่กระโดดไม่ได้
อือฮะ
สบายสบาย แล้วก็อาจจะเอา
แม่
power box วางตรงนี้ก็โอเคอยู่
แม่ กระโดดเล่นไม่ได้ใช่ปะ
แล้วก็
กระโดดไม่ได้เดี๋ยวแตก
คือปัญหาของผมอะกับเต็นท์ตัวเก่าคือขาผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันจะติดเนาะแม่เนาะ
อ่าฮะ
แต่ตรงนี้คือ
ที่รักก็นอนดีๆสิ
โอ้เนี่ย เนี่ยนอนดีๆแล้วแม่ นอนสบายเลยครับ
อืม
ไม่ต้องมาคูขาอย่างนี้ละ Lagoona OG สองพันยี่สิบเอ็ด work มาก
ขอนอนด้วย
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
อือหือ
เยี่ยม โอเคเลยครับผม
เพื่อนเขามามองดูดินอ่ะ
โอเค นี่ครับ คือนอนกันสบายเลย
ถ้าผู้ดินนอนจริงๆนะผู้ดินอาจจะเข้าร่องตรงนี้
ก็ต้อง ก็ต้องมีผ้าปูอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ว่า
ดินอยากลองเข้าร่องคนนี้ดูอ่ะ
เข้าร่องนี่ตายนะ
นะ ไปกางเต็นท์ทั้งทีนะครับ เหนื่อยๆ มาแล้วก็ได้มานอนสบายๆนะครับ กับ
ตื้อดื้อ
เต็นท์ดีๆ สัก หลังหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมกด
กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะคะเราจะไปเที่ยวไหนดีนะ
ไปเที่ยวไหนดี บาย
บ๊ายบาย
บาย ครับเรามาดูกันว่าเต็นท์ใหม่ของเราเนี่ย Lagoona OG ของเราจะน้ำหนักเท่าไหร่ อ่ะ
เอ๊บอื้อหือ
มาช่วยกันวาง
เรือพัง
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ อ่ะปล่อยเลยนะครับ
อ๋อ
โอ้เยอะมาก
อยู่ที่ สิบแปด
กิโล
จุดหนึ่ง ตีไปสิบเก้าไหม
จุด สิบแปดกิโล
ภูดินยา
น่ะประมาณสิบแปดกิโลนะครับ
ก็อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ย
อ่าคุณนิน อ้าว นี่นะ ได้สิบแปด ก็โอเคนะถ้าใครมี พวกล้อเข็นนะครับก็สบายๆเลย ก็ใส่ล้อเข็นแล้วก็จูงไป